พยากรณ์ดวงชะตาชาวลัคนาราศีกรกฎตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าเกี่ยวกับการเงินเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีนัก ทั้งนี้เพราะอิทธิพลของดาวเสาร์และดาวราหูนะครับที่มาจากภพอริ ส่งผลถึงเรื่องการเงินในช่วงนี้ แน่นอนเลยว่าหลาย ๆ ท่านเลยนะก็จะมีปัญหานะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของความไม่แน่นอน หรือว่าการเงินเนี่ยที่มีความผันผวนค่อนข้างมากนะครับ ยังกำหนดวางแผนให้มันชัดเจนไม่ได้ รวมไปถึงยังคงมีความรู้สึกกังวลนะครับ มีความทุกข์มีความเครียดต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามาอยู่ในช่วงนี้ ดังนั้นแล้วชาวราศีกรกฎนะครับ ก็ต้องบอกว่าการเงินช่วงนี้ยังคงไม่ดีนะ ต้องมีสติค่อนข้างมากนะครับ ในส่วนของงาน เกี่ยวกับงานของชาวราศีกรกฎนะครับ การงานช่วงนี้ยังไม่มีอะไรที่โดดเด่นชัดเจนนะ ทั้งในแง่ดีและแง่เสียนะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือมีดาวเกตที่ส่งผลถึงเรื่องของการงานในช่วงนี้ ดังนั้นแล้วชาวราศีกรกฎช่วงนี้ก็จะมีนะครับงานเข้ามาเยอะขึ้น มีภาระมากขึ้นนะครับ หรือมีความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยมากขึ้น ในส่วนของความรักนะครับ ชาวราศีกรกฎความรักช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะทรงตัวนะ เป็นไปได้เรื่อยๆนะครับ ไม่มีผลเสียหายอะไร ในส่วนของโชคลาภชาวราศีกรกฎโชคลาภสามารถเสี่ยงได้นะครับ มีเกณฑ์ในการเสี่ยง โดยสรุปนะครับสั้นๆเลยชาวลัคนาราศีกรกฎตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่หนึ่งธันวาคม เรื่องของการเงินไม่ดี การงานเรื่อยๆนะครับ อาจจะยุ่งบ้างในช่วงนี้ ความรักเรื่อยๆนะครับ โชคลาภเสี่ยงได้
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทีมงาน Nurse and Navy ขอกำลังใจหน่อยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ ทุกคนจะได้รับรู้กันนะคะ กดเลยนะคะ กดเลยนะ